Math Learning by ครูจิ๊บจิ๊บ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูจิ๊บจิ๊บจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของรูปเรขาคณิตและแกนสมมาตรนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าลักษณะรูปแบบของรูปเรขาคณิตเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ รูปเรขาคณิตที่คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ มีรูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม แล้วก็หกเหลี่ยม อันนี้คุณครูยกตัวอย่างรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ ให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ซึ่งรูปเรขาคณิต2มิตินี้จะมีพื้นที่ราบนะคะ มีด้านกว้างและด้านยาว รูปเรขาคณิต2มิติจะไม่มีด้านหนานะคะ เรามาดูกันนะคะว่า รูปเรขาคณิต2มิติตัวนี้เราสามารถนำมาประกอบเป็นรูปร่าง รูปร่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูคือรูปบ้านนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่ารูปนี้มีรูปเรขาคณิตชนิดใดบ้างเป็นส่วนประกอบ นั่นไงคะ คุณครูยกมาให้เด็กๆดูอยู่2รูปคือรูปวงกลมแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นส่วนประกอบที่อยู่ในรูปนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรจากรูปเรขาคณิต2มิติที่เด็กๆรู้จักกันเมื่อตะกี้นะคะ เรามาดูกันว่ารูปไหนบ้างที่มีแกนสมมาตรและรูปใดบ้างไม่มีแกนสมมาตรนะคะ มาดูกันเลย รูปที่ครูยกตัวอย่างให้ดูรูปนี้เป็นรูปดอกไม้แล้วก็รูปผีเสื้อนะคะ รูป2รูปนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนักเรียนจะเห็นรอยเส้นประเห็นใช่ไหมคะ รูปที่มีรอยเส้นประในลักษณะนี้แสดงว่ามีแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรเป็นแบบไหน แกนสมมาตรคือแกนที่เมื่อพับแล้วทับกันสนิท ทีนี้เรามาดูเลยว่ารูปที่ไม่มีแกนสมมาตร ยกตัวอย่างออกมาให้เด็กๆได้เห็นมีรูปอะไรบ้าง รูปแรกเลยค่ะ เป็นรูปก้อนเมฆ เห็นใช่ไหมคะ รูปก้อนเมฆตัวนี้นะคะ พับไปแล้วมันจะมีส่วนที่แลบออกมาบางส่วนนะคะ มันเลยไม่มีแกนสมมาตร รูปที่2นะคะ เป็นรูปสายฟ้า แน่นอนว่ารูปสายฟ้าตัวนี้มองด้วยตาเปล่าไม่ต้องพับเราก็สามารถบอกได้เลยว่ามันไม่มีแกนสมมาตรใช่ไหมคะ รูปที่3เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะว่าเส้นแต่ละเส้นมันมีความยาวไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อ้าวนั่นไง เมื่อมันมีความยาวไม่เท่ากันแล้ว เราจะทำการพับเพื่อให้เกิดแกนสมมาตรมันไม่มีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อพับแล้วมันไม่ทับกันสนิทนั่นเองนะคะ มันมีส่วนที่แลบออกมา มันก็เลยทำให้3รูปนี้ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ รูปที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เห็นคือรูปดอกไม้ เรามาดูกันว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่มีแกนสมมาตร เด็กๆตอบมาแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยว่าดอกไม้ดอกนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่มีแกนสมมาตร ถูกต้องค่ะ ดอกไม้ดอกนี้มีแกนสมมาตรนะคะ ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นอยู่1แกนนะคะ พับแล้วมันทับกันได้สนิทเลยนะคะ เรามาดูรูปต่อไป รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เด็กๆคิดว่า รูปนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่มีแกนสมมาตรคำตอบที่ถูกค่ะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ เพราะว่าพับแล้วมันไม่ทับกันสนิทเลยนะคะ มันมีส่วนที่แลบออกมา เรามาดูรูปต่อไปนะคะ รูปที่3คือรูปอะไร รูปวงรีค่ะ เด็กๆคิดสิคะว่ารูปวงรีมีแกนสมมาตรหรือไม่มีแกนสมมาตรคะมาดูเฉลยกันค่ะ เด็กๆตอบมาแล้วดูโผล่มาแล้วค่ะ1เส้น แสดงว่ารูปนี้มีหรือไม่มี ค่ะ มีแกนสมมาตรแน่นอนค่ะ ถามว่ามีอีกหรือเปล่า นั่นไงคะโผล่มาแล้ว2แกน แสดงว่ารูปวงรีมีแกนสมมาตรอยู่ด้วยกัน2แกนนะคะจากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ3รูปนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้ในส่วนของเรื่องของรูปเรขาคณิตและแกนสมมาตรไปแล้วนะคะ Math Learning by ครูจิ๊บจิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย